ไม่ว่าจะ Monday ไม่ว่าจะ Tuesday หรือจะ Wednesday Thursday Friday Saturday ทุกวันเป็น Sunshine Day yeah. ชอบที่เธอยิ้มชอบที่เธอคิดชอบที่เธอไปเป็นเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็ไม่สิทธิ์ลงรักเธอ ฉันแค่คน ที่หลงรักเธอ
ลองมาหมดแล้วลองจนเป็นฟืนลองไปมองลองไปแลลองไปแค่ลองสนใจคนอื่นหัวใจมันคืนไปหาเธอ ชอบที่เธอยิ้มชอบที่เธอคิดชอบที่เธอเป็นตัวเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็มีสิทธิ์ลงรักเธอ ฉันแค่คน ที่หลงรักเธอ เธอเป็นคน ที่ห่วงใยเธอ ฉันไม่ใช่คน ที่เธอจะมา ที่รักจะมีไหมมีไหมมีไหมมีคนไหมเธอมีไหมมีไหมที่น่ารักเหมือนเธอฉันจะไม่มีทางออกฉันไม่มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักเธอมีไหมมีไหมมีไหมมีคนที่เหมือนเธอแค่ขอให้ฉันได้พูดว่า love you ฉันจะไม่มีทางออกฉันไม่มีทางออกฉันคงจะมีความสุข love you
January, I'm so lonely, think about it. Forget about March and May and whatever. So I keep looking for you. That's all the thing you should know. I do the time still I'm looking for the one that's right. Just spending whatever you like, no matter what or what. Just found out you can find a make. I can buy my life for you and you and you.
ที่ฟังจะมีไหมมีไหมมีไหมมีคนไหมเธอมีไหมมีไหมที่น่ารักเหมือนเธอฉันจะไม่มีทางออกฉันไม่มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักเธอมีไหมมีไหมมีไหมมีคนที่เหมือนเธอแค่ขอให้ฉันได้พูดว่า love you ฉันจะไม่มีทางออกฉันไม่มีทางออกฉันคงจะมีความสุข
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับ
เดี๋ยว วันนี้ขอเอานามสกุลข้างหลังออกเปลี่ยนเป็นนัทกิติโภคิน
โอเค โอเคได้เอาใหม่นะเอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมนัทกิติโภคินครับ
บทกันปกติเป็น A c a f e l i s นะคะ
เอาวันนี้เป็นไร
วันนี้ สวัสดีค่ะ A c a กิติโภคินนะคะ
ฮะ
น้องชาวดาว
ใช่แล้ว
คิวเมฆ
ใช่แล้ว ครับ ทุกคนไม่ต้องถามเหตุผลว่าทำไมผมถึงเอามา เราเล่นเดี๋ยวจะบอกให้
หรือว่าเพราะเราหน้าเหมือนกันหรือเปล่าพี่
แต่
<laughs> น้องเรื่องนั้นไม่ต้องพูด
เรียกว่าแฝดสาม
เรื่องนั้นไม่ต้องบอก ก่อนที่จริง แม่พี่ก็คลอดน้องออกมานั่นแหละ
ทุกคนอาจจะไม่รู้นะผมคลานตามพี่จิมออกมาเลยนะ
แต่หนูคลานตามออกมาเป็นคนสุดท้ายค่ะ
ใช่ไอ้แค่คลานตามออกมาด้วย
แม่พี่ต้องอุ้มท้องหนักมากเลยนะ โอเค ก็คือ Final EP ทำนายไทยทัพเนี่ย คือพวกพี่โชว์ก็โชว์ไปเยอะมาก
ครับผม
แต่ทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่มีกิติโภคินแก๊ง ในโชว์ ใช่ไหม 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 นั่นแหละ ผมเลยเอามาวันนี้
อ๋อ มีใครรอคิวเมฆกับพาวดาวอยู่ไหมครับ นี่ครับวันนี้มาหาแล้วนะทุกคน
ใครไม่รอไม่รู้แต่ผมรอเสมอ
ใจมากเลยครับที่พี่
ยินดีมาก
ยอด
ยินดีมาก
ก็เป็นไง
ใช่แล้วก็เอาจริงโชว์ที่เพิ่งโชว์ไปเนี่ยแล้วก็รวมถึงโชว์ถัดไปด้วย คือ ในฐานะ พี่ชาย อย่างเดียวก็ได้ไม่ตอนแรกจะพี่ชายสุดหล่อหรือสุดที่รักของเรา
สุดหล่อนะผม
เดี๋ยวมันจะดูแบบ ดูแก่เกินรู้สึก โอเค ในฐานะพี่ชายเนี่ยพี่ก็เลยบอกเฮ้ย คือด้วยความที่น้องสองคนเขาเจนเวทีมากเนาะ เราก็เลยบอก
ไม่ขนาดนั้น
น้อง พี่รู้ว่าน้องขึ้นเวทีเยอะน้องอยากโชว์อะไรน้องเลือกเลยเดี๋ยว พี่ตามให้ ใช่แล้ว ถูกต้อง
ไม่เราเลือกเพลงเพราะเราอยากเห็นพี่จิมกับเพลงนี้ด้วยสำหรับเพลงต่อไปนะครับผม
อ๋อเอาเพลงนี้ก่อนดิ
อ๋อ
เอาเพลงที่เอาอันนี้ก่อน
เอาเพลงที่เพิ่งจบไปแล้วเพลงที่เพิ่งจบไปไม่รู้สึกว่าเพลงที่เพิ่งจบไปเนี่ยเพลงมีอีกไหมนะครับผมทุกคนน่าจะเคยฟังเป็น
ใช่
3 2 1 เป็นแก๊งแบบ นี้
สมัยนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นผมประมาณประถมป .5 ผมยังอ้วนๆจุปุจุปุ
อ่
เกิดยัง
อยู่เลย
าอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องอาจจะแบบปหนึ่งปสอง
โอ้โห อันนี้
หัดเดิน
กำลังหัดเดินอยู่แล้วพี่จิ
อันนี้หนัก
ป.1 ป.2 หัดเดินเหรอ
มอายุเท่าไหร่ ปหนึ่งปสองหัดเดินอยู่พี่จิมอายุเท่าไหร่
อะไรเมื่อกี้ถามอะไรนะ
พี่จิมอายุเท่าไหร่ตอนที่เพลงนี้ออก
ยังวัยพี่จิมบอกยังวัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่
คะ
นึกว่าถามพี่จิมอายุเท่าไหร่ตอนนี้
<laughs>
จำไม่ได้
อืม
เดี๋ยว พวกที่ส่งเสียงอ่ะ <laughs> ผมว่า ไม่ห่างจากผมมาก โอ้โหคืออะไรแขน
ไม่แต่เพลงเมื่อกี้ผมชอบมากนะเพลงมีอีกไหมแบบตอนเด็กผมร้องบ่อย
ใช่คือดังมากเพลงสมัยนั้นดังมากแล้วว่ามันเป็นแก๊งชูชูวัน3คนด้วย
ใช่ ใช่
ใช่
ก็นี่เลยครบแก๊งเลยครับเขาทำท่าไงที่ ไม่รู้นะ
2 1
วัน
เออ โอ้
go shoot
แม่
ทันเปล่า นั่นไงโอ้แก่แล้ว
เบเบดเบเบด เฮ้ยผมทันอยู่เบเบดนะ
เบเบ
เออเบเบด
อันนี้หน้าตาว่างเปล่ามาก
ไม่เคยเล่นเหรอไอ้ที่มันเป็นลูกข่างหมุนๆอะ
สายตาว่างเปล่ามากอันนี้แค่อาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
โอเค
เพราะสมัยนั้นพี่เด็กเด็กแบบเด็กเลย พวกที่ส่งเสียง
ใกล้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 กัน
ผมรู้พวก คุณเคยเล่น
ไม่มีคนใส่หน้าด้วยแกล้งป่ะครับเนี่ย
ข้ามเบเบไปก่อนช่างมันเถอะ
โอเคเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเบเบ้ครับ
โอเค ก่อนที่จะไปเข้าเพลงถัดไป พี่อยากจะ warm up ซะหน่อย
โอเค
เดี๋ยวพูดก่อนว่าคือโชว์ทั้งหมดที่เลือกมา2โชว์รวมถึงโชว์ที่ถัดไปด้วยเนี่ย
อือฮึ
คือ เอาจริงสำหรับน้องอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรเลยเว้ย ถูกป่ะเพราะพี่
ยากพี่
เห็นน้อง
เต้นกับพี่จิมมายากแบบถือว่า ไม่ผมว่าทำยังไงให้แบบดูดีเท่าพี่จิมไง ใช่ปะล่ะ
ไม่คือห้องน้องอะต่อท่าก่อนพี่จิมใช่ไหมแล้วแบบ choreograph ก็บอกว่าเนี่ยพี่จิมอะต่อเสร็จหมดแล้ว
เดี๋ยว
เออเนี่ยพวกผมเครียดเลยตอนแรกแบบ
โห ได้มากเก่งมากเข้ากับเพลงมาก
ขอปิดกำแพงเคลียร์ในบ้านก่อนได้ป่าวะ โอ๊ยเฮ้ย เต้นกับพี่จิมอะไรเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ไม่ใช่ผมจะหมายถึงว่าจะทำยังไงให้แบบเราดูดีเท่าพี่จิมได้เวลาเต้นอะไรอย่างนี้
พี่เชื่อว่าทั้งหอเมื่อกี้ไม่ได้คิดแบบนั้น
เฮ้ยผมเห็นพี่จิมเต้นอยู่ในแบบ
เออ
TikTok อะไร
ช่างมัน
ทำถึงนะพี่จิม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิล ครับ เอาเป็นว่าก่อนเข้าโชว์ถัดไปเนี่ยอยากจะ warm up สักนิดหนึ่ง
โอเค
ไหนๆน้องก็มีแบบเขาเรียกว่า skill เต้น ที่เดือดเดือดเดือดแล้ว
อืม
ก็ตั้งใจแล้วทุกคนแป๊บนึงขอตั้งใจแป๊บนึงขอทุกคนจะได้รู้ไงว่า
โอเค
learning curve ผมเป็นยังไง
อ่า
จะได้รู้ไว้ว่า หมอเขาเรียนกันยังไง
ระดับคุณหมอแล้วมาพี่จิม
นึงตั้งใจก่อนมา
โอเค อาบราคาดา
อาบาคาดา
บรา
รา
ตืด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 เก้าชิด
ตืดตืดตืด
กาตืดตืดตืด
ตืดตืดตืด
แล้วก็อาบราคาดา
คาดา
บรา
รา
แค่นี้เลย
แค่เนี้ยทั้งเพลงเต้นแค่เนี้ย
เอาอยากได้ขนาดไหนล่ะ
พี่จิมบอกอยากเต้นสัก8
หรือว่าจะ
8
อ่ะ8 8หรือจะ
ก็อันย้ำไปเลย
เดี๋ยวเอา
อยากเต้นอัน
8 8
ไม่เดี๋ยว
นี้ด้วย
ครู คน ไม่ใช่
เอาเหรอเอา
ดูอีกแล้วดู
เขาเอาเหรอ
ไม่ใช่เวลาสอนเต้นอ่ะเขาต้องค่อยๆไป
อ๋อโอเค
ได้ไหม เอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน
โอเค อาบราคาดา
อาบาคาดา
บราตืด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 อาบราคาดาแล้วก็วนท่านี้แหละตืดตืดตืด
รา
ตื้อตื้อ
ตืด
เดี๋ยวตอนตื้อตื้อเนี่ยมือมันยังไง
มือเป็นอย่างนี้อ่ะเป็น
อ๋อ
มือ
งู
มือแบบงูเหรอ
เวฟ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 
อ่ะเป็นงู ใช่อ่ะ music music
ขอแบบ จุดห้าได้ไหม
จุดห้าคืออะไร
เอาแบบช้าแบบช้าเวอร์ชัน
เอ้า
อ๋อช้าใช่ไหม
ช้า
ขอแบบจุดห้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเป็นหนึ่ง
มามามาลองดูลองดูลองดู
5 4 3 2
อาบาคาดา
อาบราคาดาบราตืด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 อาบราคาดาบรา
เออเออมาแล้วมาแล้ว
ตืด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 อาบราคาดาบรา อ่ะอ่ะ
รู้แล้วรู้เดี๋ยวเรามาส่งมานี่มา
อ่ะอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยผมอยากลองเวอร์ชันสามช่าดู
อาบราคาดาบรา
เออเออเอา เออเออ
อาบราคาดาบรา
เออ โอ้สุดยอด
นี้ warm up
warm up
เพราะว่าเขาจะมาเป็น
warm up
T-Pop กับพวกเราวันนี้
ทุกคนให้ผ่านเลยครับผม สุดยอด